ความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะอาจารย์โอมเพราะฉะนั้นในช่วงของเดือนกันยายนค่ะก็เป็นช่วงจุดเปลี่ยนแปลงของชาวราศีกุมเขาแหละ
ครับ
นะคะเพราะเนื่องจากว่าชาวราศีกุมเนี่ยเดือนนี้จะมีแผนอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นและที่สำคัญเนี่ยเหมือนกับดวงเดือนนี้ชาวราศีกุมจะได้แรงผลักดันแรงสนับสนุนมีเบื้องหลังที่ดีนะคะถ้าเป็นในเรื่องของกำลังใจหรือสภาพจิตใจก็เหมือนกับว่าเดือนนี้ชาวราศีกุมเขาก็จิตใจที่เข้มแข็งมากขึ้นนะคะพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะฟันฝ่าเนื่องจากว่าสถานการณ์เดือนนี้เขาจะได้พบเจอกับสิ่งที่แบบดูยิ่งใหญ่นะถ้าเป็นในเรื่องดวงในเรื่องของการงานบอกได้เลยค่ะคือโอกาสดีๆกำลังจะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกุมนะคะถ้าคนที่ทำงานประจำมีตำแหน่งหน้าที่การงานมีโอกาสนะคะที่ตัวคุณจะมีโอกาสที่จะได้รับการผลักดันจากผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นหรือมีโอกาสหน้าที่การงานของคุณอาจจะเกี่ยวโยงกับต่างชาติต่างภาษานะคะหรือการได้ทำงานเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือบางคนก็มีโอกาสได้ติดตามคนที่แบบทำงาน
อืม
ที่มีค่อนข้างจะมีบทบาทมีโอกาสดีๆที่คุณจะได้ติดตามคณะ การทำงานที่แบบว่าดูยิ่งใหญ่มากขึ้นนะคะและที่สำคัญเนี่ยในช่วงนี้ในส่วนของหน้าที่การงานนะคะทำให้ชาวราศีกุมเนี่ยมีโอกาสที่จะ เปลี่ยนแปลงตนเองในทิศทางที่ดีมีบางอย่างที่ต้องแก้ไขนะคะถ้าเป็นเรื่องของการเงินอ่าเดือนนี้ก็รู้สึกว่าชาวราศีกุมเขาจะไม่ค่อยจะมีปัญหานะ
อืม
การดวงการเงินโดยรวมเนี่ยชาวราศีกุมก็สามารถที่จะปรับได้เปลี่ยนได้โอกาสความก้าวหน้าโอกาสทางด้านการเงินก็จะตามมาจากโอกาสทางความยิ่งใหญ่จากหน้าที่การงานและที่สำคัญดวงเดือนนี้ชาวราศีกุมเหมือนจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือถ้าการเงินมีปัญหาก็เหมือนจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือก็จะรับโอกาสดีๆเกิดขึ้น
อืม
นะคะและที่สำคัญเนี่ยดวงเดือนนี้ถ้าเป็นเรื่องของการเงินคุณมีโอกาสที่จะได้ใช้เงินที่มีอยู่เนี่ยซื้อของชิ้นใหญ่หรือวางแผนที่จะลงทุนทำโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกุมในช่วงของเดือนนี้นะคะอาจารย์โอม
อืมครับผมครับ
ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะคะช่วงเดือนนี้นะคะชาวราศีกุมก็ค่อนข้างจะต้องหนักแน่นเป็นพิเศษหมายถึงว่าเดือนนี้ชาวราศีกุมอาจจะมีเรื่องของระยะทางบางอย่างเกิดขึ้นทำให้ชาวราศีกุมต้องรู้สึกแบบปรับเปลี่ยนตัวเองในเรื่องของความรักอาจจะมีบางจุดที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแนวความคิดอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นหรือบางคนถ้าเป็นเด็กเดือนนี้ต้องทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น
อืม
นะคะแนวความคิดที่คุณต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือบางคนถ้าคนที่เป็นโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เจอความรักที่เป็นความรักต่างวัยหรือคนมีโอกาสที่ได้เจอความรักที่เป็นเขาเรียกว่ามีความต่างวัยเรื่องของช่วงอายุเกิดขึ้นนะคะหรือถ้าคนคบเด็กก็ต้องเป็นเด็กที่มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่เกิดขึ้น
อืม
และที่สำคัญเดือนนี้นะคะดวงในเรื่องของความรักคุณก็มีโอกาสมีผลประโยชน์ร่วมหุ้นร่วมทุนแล้วก็มีโอกาสที่จะเจอในกลุ่มสังคมมากยิ่งขึ้นถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วมีโอกาสได้ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ได้มีกิจกรรมดีๆในครอบครัวเกิดขึ้นนั่นเองสำหรับชาวราศีกุมนะคะ
อืม อ่า